Hi guys, uh, we are in the church now.
Yeah. Yeah, you can be YouTuber.
Yeah, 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 yeah. I, I wanted to,
Yeah.
but I'm a little bit shy with the video cameras.
Yeah.
Oh, let let uh, let take a video.
Yeah.
So.
Yeah.
Ta-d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 a.
I got one subscriber.
Okay,
<laughs>
super cool. Ah, you're you're trying to do a daily vlog
Yeah, I try.
building of the university or
ครับออกมาทัวร์กับ Utrecht University นะครับ เป็นกลุ่มที่ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เดินทัวร์เมือง Hi. This is group fifteen. Yeah. Yeah, three subscriber.
Yeah, yeah, yeah. Is this you?
Yeah.
Yeah, I think so.
Yeah, it is.
Yeah. Oh wait, you're gonna be like doing it for the whole exchange? Oh, that's really cool.
Yeah, it is. One time I tried to like film in the bread store. They just like, no, you, you can do that.
Yeah. Oh, no filming. <laughs>
<laughs> ในนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเข้าไปครับครั้งหน้า อันนี้ก็จ่ายตังค์ขึ้นไปดูได้ข้างบน tower ที่เห็นอยู่นะครับก็คือ Dom Tower ที่เริ่มก่อสร้างในปีคศ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ใช้เวลาก่อสร้างกว่า หกสิบ ปี เดิมทีหอคอยนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิหารเซนต์มาร์ตินนะครับ หรือว่า Dom Church ที่อยู่ข้างๆนั่นเองครับ แต่ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้เกิดพายุรุนแรงจนทำให้ตัวโบสถ์เนี่ยพังถล่มลงมา และทำให้ทางที่เคยเชื่อมตัวโบสถ์กับหอคอยนี้ก็ได้พังลงไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่พังลงไปเนี่ยก็ได้กลายเป็น Dom Square อย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นจัตุรัสสำคัญใจกลางเมือง แล้วก็เป็นสถานที่รวมตัวของผู้คนตั้งแต่อดีตมาจนถึงทุกวันนี้ครับ อันแน่มีสาระซะด้วย
what do you need for your stomach in that day?
ตรงนี้น่าจะเป็นนี่ครับ Oudegracht something อ่ะพูดไม่ถูก แต่ว่ามันแปลว่า Old Canal ครับ จะเป็นแม่น้ำที่มีมานานแล้ว แถวนี้ก็มีแต่ตึก คนก็วุ่นวายอยู่เดี๋ยวบ้านใหม่ที่ย้ายมาอยู่ อีกประมาณ สามสี่ วันน่าจะย้ายมาอยู่แถวๆนี้นะครับ ใกล้มอมากกว่า ปั่นจักรยานประมาณ ยี่สิบ นาที ปกติแล้วคนปั่นจักรยานเต็มเลย ข้างทางก็มีแต่จักรยานจอด แล้วปกติเวลาช่วงเลิกงานเนี่ยก็จะมีแต่จักรยานผ่านไปผ่านมาแถวนี้ แบบเป็นเมืองจักรยาน
Ah, on the
แล้ว Utrecht ก็เป็น
Okay.
เมืองแรกที่มีแบบเอ่อสร้างเลนจักรยานมาโดยเฉพาะครับเป็น
Albert Heijn.
คนเริ่มแรกๆของเนเธอร์แลนด์
Or is like a local
Und dann kommt der, der dann gar nichts.
In McDonald's?
No. That uh, no. Um. Over there.
ตอนนี้ หก องศานะแต่เมื่อเช้านี่คือแบบติดลบ ลบหนึ่งได้
Ah,
ห้องสมุดครับ กำลังออกแล้วนะ ไม่รู้ไปไหนกันต่อ ตรงนี้ก็เป็นที่แบบขายดอกไม้นะครับ
Not that long.
Am I bleeding?
Ah.
No. Okay.
I have a spine in my mouth.
I was bleeding now.
Great. And now we're all bleeding, right?
Is it good?
ก็คือไปกัดอันนี้นะฮะไม่ก็มีหนามก็บาดปากกันนะ
You guys go and I go to the supermarket.
กำลังไปซื้อกำลังไปซื้อเบียร์ เอามาเล่นเกมอะไรสักอย่าง ปกติถ้าเกิดแบบเดินทางในเมืองหรือว่า มหาลัยก็ใช้จักรยานครับอาจจะไปซื้อมือมือสองเอา เพราะว่ามือหนึ่งบางทีเป็นเป็นพันพันยูโร มือสองก็บางทีก็สองร้อยสามร้อยก็ส่วนใหญ่จะ ถ้าเป็นเด็กเรียนก็อาจจะเช่าชื่อแพลตฟอร์มว่า Swapfiets นะครับ เขียนไว้ข้างล่างก็เดือนละประมาณ ยี่สิบ ก็คือถ้ามันพังก็เขาเปลี่ยนอันใหม่ให้
People uh, brings some mocha with uh, them uh, everywhere.
เพิ่งออกมาจาก
People were functional
อัลเบิร์ตไฮนะครับสาขานี้สาขานี้ปิดเที่ยงคืน ที่เดียวปกติจะปิดสี่ทุ่มก็ไปซื้อ sneaker มาสามยูโร
It's very impressive. I cannot do it.
ที่พักแล้ว
Like six that I
โยนขวดให้โดนกระป๋องเบียร์แล้วก็แข่งกินเบียร์ให้หมด
It's gotta be over. Yeah. Whoa. Here, do you want to throw and then I'll throw and then we'll go down the.
Yeah. Go this.
Oi.
Oh, okay.
You get a live photo? You got, you got like a live? Great. Who?
หมดแก้วแล้วเรียบร้อย
ใครเดินไวจัดแล้วไปกลุ่มแม่งเลย
ตอนนี้ แยกกับกรุ๊ปแล้ว กำลังกลับบ้าน ภาคนี้มันชื่ออะไรนะจำได้ปะ
พาร์คเลเพนเลเป็นเลนเบิร์ก
คือเพนเบิร์ก something
แต่ไม่สวยเลยที่กูไปสวยกว่าเยอะเลยที่กูถ่ายให้มึงดูอันนั้นอะคล้ายๆคล้ายๆมักซิมาพาร์คเลย
ภาคนี้ ภาคนี้เล็กด้วย
park แถวนี้เล็กๆหมดมันไม่ค่อยมีที่แหละ
อืม โอ้โห มึนหัวว่ะมันกินเร็วเกินนี่มันเล่นเกมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่ก็ครึ่งทาง
แถวนี้นี่คือแบบ บัสห่างกันสองสถานีคือแบบคนคนละเรื่องเลย บางที่ก็คนเยอะมากบางที่ก็ คือ สงบสงบ
โอมาร์เก็ตปะ
ไม่เขาเขาเอาเขาเอาเบิร์ดไฮมา
เขาเอาเบิร์ดอ่ะ จัมโบ้อยู่แล้วอ่ะ
จะ ถ่ายรูปมามาครับผม
ต้มยำกุ้งครับ
ในจุมโบ้มีมาม่า
ประมาณสิบเจ็ดบาทครึ่งหนึ่งอ่ะศูนย์จุดห้า
สิบเจ็ดบาทเหรอ
มีนี่ด้วยซีอิ๊วขาวใส่สมบูรณ์เอาเบิร์ดไฮไม่มีนะเว้ยจัมโบ้จะมีของเอเชียมากกว่า
หานี้ เห็นว่าไป
นั่งอันนั้นแหละหกนาที
ไปเทอร์ไวน์หกนาที นะจากบัสจากนี่ไป เทอร์ไวน์คิดอยู่ สามจุดสี่แปด ในแอป เก้าสองเก้าสอง เดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดแบบแตะบัตรเดบิตจะคิดเท่าไหร่ เนี่ยแอปนี้นะ เก้าสองเก้าสอง เอาไว้แบบ ดู Public Transport ในเนเธอร์แลนด์แล้วหรือว่า
รอก่อน
จะซื้อตั๋วนั้นก็ได้
อะไรวะเนี่ย
แต่ปกติก็ ถ้าไม่ซื้อแบบ chip card ที่ station ก็ใช้บัตรเดบิตนี่แหละ แตะ ได้ทุกที่เลย bus tram
เป็นเบิร์ด
รถไฟ แตะได้หมด แค่ใช้บัตรเดบิต
ออนเทอร์ไวนี่แหละ
ใช้ YouTrip ได้ ถึงมาแล้วครับ
ชอบอยู่ที่นี่ว่ะ
<laughs> ครับ เดี๋ยวจบคลิปละ
ไม่จบคลิปไม่จบคลิป
หาอะไรแล้ว เอ้า ไม่จบคลิปเหรอ
เออเดี๋ยวมีทำคอร์สทำอาหาร
โอ้ยไม่เอาไม่เอา ให้ดูไม่ได้ สภาพ
อร่อยตลอดนะเว้ย กินอร่อยตลอดอะแต่
อร่อย
ทำนานแปลกๆไงไม่รู้
ปิดกล้องละ ปิดกล้อง
see you see you
see you ปึ๊บ อันนี้ปิดหลอก มีสองรอบ
<laughs> อ๋อ
ปึ๊บ อ่ายังไม่ไป
เหมือนมือเหมือนมือกูปิด ใช่หมายถึงว่าเอามือปิดแล้วมันจะปิดให้เหรอ
ไม่ใช่ ตัดกูไปตัดคลิปไง
อ๋อกูก็งงแล้วมึงให้กูกูให้กูทำแบบเรากูนึกว่า
อันเนี้ยนี่คือคลิปยังไม่ปิดนะ ปิดดิปิดดิ
พาไปช้อปปิ้งด้วยเลยไป
อ่ะไป
หนักเหี้ย เอาอะไรอีกปะ
ซื้อทุกวัน
คือทุกวันของกินเหรอ
จัดไป ยี่สิบแปดยูโรครับ วันนี้ซื้อแพงจัด
นี่แพงนะครับ เพราะว่ามีของกินเยอะนะครับ ดูครับ เดี๋ยวไปรีวิวดีกว่า
ก็คือซื้อไปเรื่อยอะ
โคตรเรื่อย แต่พอความรู้สึกอยู่ในซูเปอร์เราซื้อไปแม่งก็ไม่แพงอ่ะ
เออ
เพราะแม่งกินได้เยอะ
แต่เดี๋ยวต้องลองกินอาหาร local บ้างแหละ เดี๋ยวมาไม่ถึง
ต้องไปแถวนู้นแหละ แถวในเมืองอ่ะ
เออ